ถ้าเป็นรถซิ่งนะ มันไม่ฟังเราแหละ โอ้โห ไม่เบอร์ขนาดนี้
ต้องนิ้วรูปหน้าหน่อยนะ
ได้แหละ
รูปเลนหน่อย
มาแหละ
โหแม่งตรง
ยก
หมดแล้วหลังปล่อยไหลไป
เห็นไหม ผ่านระนาดพอดี กลับมา เบรกเลย
ลง
หลังโล่ง
เฮ้ย
ระนาด โอ้ยพอดีเลย
รถเข้าเข้าซ้ายเลย เร็วรถมา
มาทัน มาทัน
อยากการเช็คก่อนเดี๋ยวไม่มีอะไรหลุด
หลุดอยู่ตรงกลางเลน
เที่ยวอะไรหลุด
เลาะซ้ายมาก่อนเลย
จับเข้าซ้ายก่อนเฮ้ยรถออกแล้ว มาเลยมาเลยได้เลย
ลากพื้นมาเลย
บอดี้แตกแล้ว
ไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะมัน
แบตหลุด
ขึ้นแรง
อะไรหลุดสักอย่าง
น่าจะแบบ
มันยังไม่ผ่านระนาดไง กด
ตายกดก่อน
น่าจะโชคหลุด โชคหลุดแล้ว
บินเลย
ได้ไหมจ๊อบ
โอ้โห
อะไร
ไอตัวนั้นนะที่บอกว่าจะซื้ออ่ะบอกให้เบิกอ่ะ
เตียริง
เรียบร้อย
ยังไม่มา มาไม่ถึง
ล้อก็เลยพุบเข้าไปข้างในเลย
ใช่
น่าเร็วกว่าเมื่อกี้
ไม่ไม่เร็ว หนึ่งเก้าสาม
อืม
ยกเร็ว
ยกเร็ว กดช้าด้วยผมว่า
ใช่ รอบนี้สั้นเนี่ย รอบแรกนู้น เรียบร้อย บูทเบิร์ด ไปหมดเลี่ยม
บูทไปบูทไป ไอตัวนี้มันติดกาวมาเหรอ มันติดกาวเหรอ
โอ้นี่มันหักเลยอ่ะ หักเลย
กดเยอะเนี่ยเพจหมดเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้โดนน้อยนะแต่ตอนแรกก็โดนเยอะมาก
ถูตรง ถูตรงวิ่งกลับเมื่อกี้ไง
ถ้าปลดออกก็ทำถ้าปลดเพจออกทำมีดมีดพกได้เลย
ถือตรงวิ่งกลับเมื่อกี้ไง